โอเคครับ จัดไปอีกสักข่าวหนึ่งนะฮะ เอ่อ ที่ผมได้จากสมาชิก อ่า ในห้อง YouTube นะ ก็มันเกี่ยวกับการเมืองนิดหน่อยก็เลยดึงเข้ามานะฮะ ดึงแชร์ภาพเข้ามา ให้ห้อง อ่า ห้องการเมืองนะ เนื้อหาก็ประมาณว่า <coughs> กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ก็ น่าจะสวนกระแสเปล่าเนี่ย <laughs> คือจริงๆระยะนี้ <coughs> ช่วงนี้นะ เงียบๆก็ได้นะเบาๆนะครับ หรือว่ามัน มันน่าจะหลังโควิดไหม หรือยังไง ซึ่งการปลูกฝังหรือจิตสำนึกหรือการสร้างค่านิยมตัวนี้นะ มันก็เป็นวัฒนธรรมเก่านะฮะ จะเอาออกมา เพื่อ ยังไงดี กระตุ้นหรือว่าอบรม หรือปรับทัศนคติกันใหม่ไหม หรืออะไรใหม่ก็ ก็ ก็ ก็ดีนะ ก็ใช้ได้นะครับ การนั่งหมอบนะฮะ การนั่งหมอบ การนั่งหมอบเหรอ เอ่อ สมัยอดีตนะครับ ไม่ว่าทาสก็ตามนะ อย่าอ้างว่าทาสเลย คือจะเป็นแบบ ลูกหลานอะนะฮะ ประมาณว่า ขนบธรรมเนียมเก่ายังมีอยู่นะฮะ และวัฒนธรรมไทยเก่านะฮะ มันก็สืบเนื่องกันมานะฮะ มันตั้งแต่เจ้าขุนมูลนายแล้วล่ะ กับ ลูกหลานนะ เรียกว่าลูกหลาน และก็ ผู้ปก- ผู้ปกครองนะฮะ หรือแม้แต่พ่อ พ่อแม่เองนะครับ หรืออาจจะเป็นเท้านะ เป็น อะไรดี เป็นพ่อเนี่ย เป็น เป็นพ่อนั่นแหละ เป็นพ่อเป็นแม่นั่นแหละนะครับ ก็จะนั่งที่สูงนะครับ ส่วนลูกหลานนะครับ ถ้าไม่หมอบกราบ ไม่หมอบ ไม่หมอบนะ ไม่ใช่ว่ากราบดิ ไม่หมอบอย่างนี้นะ ก็ยังนั่งสำรวมอย่างนี้ครับ แล้วก็ ตัวตรงนะฮะ ซึ่งสวยงามนะ สวยงาม ส่วนมือนะฮะ ด้วยมารยาทก็จะ เอ่อ เอามาพักไว้ที่ข้าง ข้าง ข้างๆนะ เอ่อ ข้างๆ หรือที่เข่านั่นแหละนะครับ นะ ก็จะยกมานะฮะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นหมอบขนาดนี้นะ อันนี้ เอ่อ อาจจะ เหมือนรับเสด็จหรือเปล่านะ กับ เอ่อ คนใช้นะฮะ หรือว่าทาสมากกว่านะครับ การนั่งหมอบ อ่ะ ลองอ่านดูนะฮะ เป็นการนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้า หมอบลงไปให้ศอกทั้งสองข้างลง ลงถึงพื้น ค่อมเข่า ที่ ยื่น ล้ำมาข้างหน้านะครับ ค่อมเข่า อ่า นะฮะ อ๋อ ก็คือ นั่งพับเพียบเก็บปลายเท้านั่นแหละครับ หมอบลงให้ศอกนะ ทั้งสองข้างนะครับ ลงกับพื้นนะครับ ค่อมไปที่เข่านั่นเองนะครับ ประสานมือกันไม่ก้มหน้านะครับ สายตาทอดลงต่ำนะฮะ ไม่ก้มหน้านะฮะ ทอดลงต่ำ การนั่งลักษณะนี้ปฏิบัติได้ทั้งชายและหญิงเมื่อเข้าเฝ้าหรือรอรับเสด็จอ๋อครับมันเป็นการแสดงความนอบน้อมนะฮะแล้วก็เป็นกิริยาเป็นมารยาทแบบสำรวม โดย บุคคลนะฮะหรือว่า แบบหมู่นะฮะแบบหมู่ด้วยนะครับ นะฮะเพราะไม่งั้นก็จะลุกลิก นะฮะดุกดิก คันนู่นคันนี่หันซ้ายหันขวา นะครับลุกลิกลุกลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะไม่งามก็จะไม่เป็นระเบียบอย่างนั้นก็ได้นะครับ เอ่อลักษณะ การหมอบอย่างนี้นะ ก็ผมว่ายังถือเป็นธรรมดานะฮะเพราะว่า ถ้าเปลี่ยนจากการ อ่าอะไรล่ะ กุมมือใช่ไหมประสานมือกันอย่างเงี้ยนะจับมือกันนะจับมือ มือซ้ายมือขวาจับมือ ถ้าเปลี่ยนเป็นแบมือนะครับก็จะเป็นการกราบครับ นะเป็นกราบเป็นการไหว้เช่นไหว้พระพุทธรูปไหว้พระนะฮะหรือว่าไหว้ผู้ใหญ่ที่เคารพหรือว่าพ่อแม่ไงนะครับ แต่ว่าการโค้ง หรือก้มขนาดนี้อ๋อนี่ไง เมื่อเฝ้านะเมื่อเข้าเฝ้าหรือรอหรือรอรับเสด็จ เข้าเฝ้านี่อาจจะไม่ค่อยมีใครได้ เรียกว่าโอกาสไม่ค่อยมีดีกว่าแต่การรอรับเสด็จอ่ะ น่าจะเป็นการรอรับเสด็จแบบ ประชิดหรือเปล่านะครับจะได้ นั่งได้ถูกต้องนะครับ ได้สำรวมได้ถูกต้องนะเป็นการแสดงมารยาทที่ดีนะฮะ รอรับเสด็จ จากการ ที่ท่านเดินเข้ามานะฮะหรือถ้าเป็นแบบรถนะฮะขบวนผ่านทำแบบนี้ก็แสดงถึง การจงรักภักดีนะฮะ หรือการเคารพก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ส่วนมากก็นั่งพับเพียบกันตามอัธยาศัยแหละฮะ นะ ส่วนมากก็จะก้มกราบกันไปเลยนะฮะ ถึงขนาดนั้นนะฮะแล้วก็หรือไม่งั้นก็นั่งหลังตรงนะครับ เพื่อจะ ชมบารมีท่านนะครับ แต่ภาพนี้เนี่ยก็ถูกนำมานะฮะมาเทียบกับภาพนี้ครับ การนั่งหมอบเป็นการนั่งพับเพียบเก็บขาหลัง ยื่นขาหน้า หมอบตัวลงให้ศอกทั้งสองข้างลงถึงพื้น เก็บหางที่ยื่นล้ำ มาไว้ด้านหลัง ไม่ต้องประสานมือกันไม่ก้มหน้าสายตามองเจ้าของนะครับ การนั่งลักษณะนี้ฝึกได้ทั้งหมาวัดและหมาพันธุ์ เพื่อให้เขาเชื่องและจูงง่ายนะเออก็เอามาแซะหรือเอามาเน็บแนมกันไปใช่ไหมเนี่ยนะฮะ ความเชื่อที่ดีงามและจูงสะดวกนะฮะไม่ใช่จูงนะไม่ไม่ใช่จูง ความสร้างความเชื่อที่ดีงามไม่ใช่ความเชื่อนะไม่ใช่การสร้างความเชื่อฮะเป็น อ๋อสร้างความเชื่อง ที่งดงามนะครับ เอ่อมันจะงามไหมถ้าเป็นสัตว์นี้ไม่ไม่งามนะแต่ว่า ให้เขาสงบลงฮะแล้วก็ให้อยู่ใน เอ่อ อยู่ในคำสั่งฮะเป็นการรอรับคำสั่งนะครับ เพราะถ้าลุกขึ้นปุ๊บเนี่ย มันอาจจะพร้อมที่จะกระโดดเข้าใส่ ตัวอื่นนะฮะ หรือว่าผู้คนได้นะ หรือว่าหลุดออกจากคำสั่งนะฮะ ต้องให้อยู่ในความสงบโดยการนั่งและหมอบนะฮะ แล้วก็หางนะดูสังเกตที่หางนะฮะ ก็จะรู้ว่ามันคิดอะไรละนะฮะ และจูงสะดวกนี่ไม่ใช่จูงนะ ไม่ได้จูงลักษณะนี้ไม่ได้จูง เพราะจูงก็จะต้อง อิริอิริยาบถหนึ่งนะครับ นะคำนี้จะไปแซะนะฮะว่าจูงสะดวกนะจะไปแซะ กับ กับการที่ว่าเชื่อง่ายสอนง่ายอะไรประมาณนี้นะแต่จริงๆคือทำไม่ทำอีกเรื่องนึง นะครับ เป็นได้รับคำแนะนำมานะครับ หรือคำสั่งมานะฮะแต่ ควรไม่ควรถูกไม่ถูก อันนี้อยู่ที่เราอีกทีนึงนะครับ เพราะว่า เราเป็นมนุษย์ฮะเป็นสัตว์ แบบเป็นมนุษย์ครับไม่ได้เป็น สัตว์บางประเภทนะครับ และมันใช้เปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ ก็เอามาแซะเล่นกันนะฮะ มัน ยังไงดีอะ ถ้าจะทำอย่างนี้นะ หรือว่าให้มันเป็นกระแสหรือโหนอย่างเงี้ยนะ มันไม่ยากหรอกครับทุกอย่างมัน มันเอามาทำได้หมดอะนะ อ่าก็ ในมุมนี้นะครับ อะไรมันก็เล่นได้นะฮะ อย่าว่าแต่หมาเลยไปดูช้างกัน เห็นไหม เห็นไหม ช้างกับพระ เห็นไหม ช้างกับพระ หรือว่าเป็นภาพวาดนะครับ มันแสดงได้ถึงความงดงาม ได้ถึงความเชื่องไหม ได้ถึงความสงบไหม นะฮะ ก็ไม่ได้ว่านอนสอนง่ายหรืออะไรนะ มันอาจจะเป็นการแสดงกิริยาที่สามารถทำได้ ด้วยภาษากาย ถูกไหมครับ ด้วยภาษากาย นะ โอเค นอกจาก ช้างนะครับลองไปดู มันทำได้หมดแหละ นะครับมันทำได้หมด เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอส่งภาพ ช้างนะครับ ดาวน์โหลดรูปภาพก่อนนะฮะ ตัวอย่างเยอะนะฮะเข้าไปในห้องการเมืองกันแล้วกันนะครับ เป็นภาพที่โอเคอ่ะดีอ่ะนะฮะถ้ายืน ก็อาจจะดู ไม่เรียบร้อยนะไม่สำรวมนะครับ ดูไม่เป็นมิตรไงภาษากายจึงแสดงความเป็นมิตรนะครับ ออกมาในลักษณะนี้นะ หมาล่ะนะ กราบหมาได้ไหม หมากราบ ข่าวนะฮะ อ้าว โอเค ข่าวลักษณะเล่นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าข่าวที่เรียกว่าการนำมาทำอะไรแผลงๆอย่างเงี้ย มาเทียบกัน มาแซะ หรือจะเอามาดิสเครดิตสถาบัน หรือสร้างให้คนเกิดความ เอ่อ แตกแยกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าสร้างกระแส สร้างอะไรที่มันออกมาในเชิงลบผมว่าไม่เหมาะนะฮะ เพราะทุกอย่างมันทำได้หมดแหละนะฮะ ไม่ว่าจะกราบรถกูซิ อ้าวแล้วทำไมต้องให้หมามาทำด้วยไม่ใช่กราบหมานะ อ่า ก็ข่าวเก่าแล้วนะฮะ หรือว่าสิ่งนี้ก็ดูดีดูงามเห็นไหม ถ้าไม่มีหัวข้อเราจะคิดอีกอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ทำแบบหมาเลยว่ะ ใช่ไหม แต่ว่าหัวข้อบอกภาพน่ารัก หมากราบเท้าแม่กตัญญูต่อผู้ให้อาหารในวันแม่แห่งชาตินะ เห็นไหม ขนาดหมาก็ยังกราบนะ เป็นภาพสะท้อนนะฮะ แล้วคนล่ะนะ เห็นไหม แล้วคนล่ะ นะครับ เห็นไหม แม่ผู้มีพระคุณนะ เห็นไหม กตัญญูจริงๆ เห็นไหม เออ มีอะไรอีกอะ มีนะ ที่ผมเจอเกี่ยวกับภาพกราบเนี่ย มีเยอะแยะนะครับ หมาบ้าง ช้างบ้าง หมอบกราบบ้าง นี่ก็เรื่อง เอ่อ อะไรล่ะ คนกราบหมาสองนะฮะ นี่ วูดดี้ นะฮะ ที่เป็นข่าวลองกินอาหารหมาชิมอาหารหมาดูนะครับ ก็เป็นเรื่องดราม่ากันไปนะครับ ก็ไม่ใช่เราไง ไม่ใช่เราที่จะกินไง จะกราบหมาก็เรื่องของเขาไง อ่ะ น่ารัก น้องหมามารยาทงาม ไหว้มาไหว้กลับ เห็นไหม ไหว้หมา หมายังไหว้กลับ เฮ้ย สอนหมาหรือเปล่า ดูน่ารักไหม ดูดีไหม นะครับ อ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ เมื่อกี้เจอทองแดง เล็กน้อย อันนี้ล่ะ พวกเราเกิดมาในยุคคนกราบหมา นี่ เออ ก็ไม่รู้นะ ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ครับ แล้วคุณกราบไหมล่ะ คุณอยากกราบก็กราบ ใครอยากกราบก็ช่างเขาไง ไม่ใช่เราไง เพราะเรื่องกราบอะเยอะฮะ กราบต้นไม้ กราบอะไรอีกอะ กราบศาลพระภูมิ กราบต้นกล้วย กราบต้น กราบ เอ่อ กราบ ไอ้นั่นอะเสาบ้านบ้าง โอ้ย เยอะแยะฮะ <laughs> กราบต้น จอมปลวก กราบพญานาค กราบอิฐ กราบปูน นะ ถูกไหมล่ะ แล้วมันเป็นคุณไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ อ่า ถ้าไม่เป็นคุณ อ่ะ แต่เราดูว่าสังคมมันทำไมเป็นอย่างนี้ ก็นั่นมันชาวบ้าน และนั่นก็แบบ เรียกว่าไงดี ก็คนไทยเป็นอย่างเงี้ย คุณรับได้ไหมล่ะ บางทีมันเป็นมารยาทไหม มันเป็นความเชื่อไหม แล้วคุณเปลี่ยนแปลงมันได้ไหมล่ะ มันเปลี่ยนยาก มันเปลี่ยนไม่ได้ มันก็ไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ และแบบนี้ก็บอกอ้างว่าเราเลิกทาสกันแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> เราเลิกทาสกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทาสก็ส่วนทาส เลิกทาสก็ส่วนเลิกทาส มารยาทและวัฒนธรรม หรือความเชื่อเก่าๆ ค่านิยมเก่าๆ มันก็สืบสืบเนื่องกันมา เข้าใจไหม พระกับแม่ <laughs> ผิดบาปหรือไม่ เห็นไหม ก็แล้วแต่จะคิดอะ แล้วแต่จะพาดหัว แล้วแต่จะดูอะ พระ พระนี่ใครอะ ลูกใช่ไหม เห็นไหม ดูบริบทครับ ดูสิ ลูกกราบ พ่อกราบแม่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่ว่าไอ้กราบตัวเล็กนะเห็นไหม กราบแผ่นดินได้ไหม ผมกราบมาแล้ว กราบฟ้ากราบดินน่ะ กราบฟ้ากราบดินกราบภูเขาอะครับ คุณทำได้ไหมล่ะ อะไรอีกอะ กราบอย่างเงี้ย ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจหรือเป็นนักเรียนอยู่แล้วบอกว่าหนูไม่อยากเป็นทาสหนูไม่ชอบหนูฝืนใจก็ไม่ต้องทำ ชูสามนิ้วแล้วบอกว่า เป็นการกระทำที่หนูยังรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จำไว้ว่านะฮะ การถือตัวการยึดมั่นถือมั่นนะฮะ การมีอัตตาอย่างนั้นน่ะ ยังไงคุณก็ไม่สามารถ ที่จะน้อมจิต ให้ละเอียดอ่อนได้นะฮะ พอเข้าใจไหมเนี่ย สุดท้ายบางคนนะครับ ไม่กงไม่กราบไม่อะไร ก็โดนนะฮะเพื่อจะยอมให้ลดโทษลง ทำผิดนะครับ โดน โดนลดโทษลงนะหลายอย่างหลายเรื่องเป็นการสำนึกนะด้วยจิตใจเป็นการน้อมรับ มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะเราดูอย่างนี้สิ และผู้ใหญ่ก็ก็ยังไงอ่ะ ก็ควรให้อภัยไง และผมเห็นแบบนี้แล้วบางทีมันไม่ได้ว่าเฮ้ยมึงผิดแล้วมึงกราบกูแล้วเออ เป็นไงสมน้ำหน้าไม่ผมรู้สึก เอ่อปลื้มปิตินะตื้นตันใจผมเห็น การนอบน้อม แล้วก็ ผู้ใหญ่ให้อภัยด้วยก็ ยิ่งยินดีด้วยนะครับ มันเป็นภาษากายฮะ นะมันดีมันดีงามมันซาบซึ้ง มันดีต่อใจ แปลกแต่ฝรั่งอาจไม่เข้าใจแต่ผมแค่ดูภาพบางทีน้ำตาจะไหล นะฮะมาดูภาพภาพเกี่ยวข้องอีกไหม นะ อีกหลายภาพนะหมอเหรียญทองบ้างโดนบูลลี่บ้างโดนอ่าใส่ความใส่ร้ายนะฮะแต่ผู้ใหญ่ก็ยังใจดี นะครับขอแค่ให้เราแสดงการสำนึก นะก็โดนก็ พอยอมกันตรงนั้นได้ว่าอ่ะก็ก็กราบมาแสนสองแสน เดี๋ยวจะถอนแจ้งความให้เห็นไหม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจร้ายนะ นะครับ เพียงแต่ว่า คนทำผิดนะ น้อมจิตน้อมใจหรือเปล่านะ มันเป็นอย่างนั้นนะภาษากายอะ แบบนี้นี่ไม่รู้อันนี้ไม่ใช่ละนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้คือเท่าเทียมกันจริงฮะ นะฮะแต่ทำตัวไม่เท่าเทียมครับอันนี้ไม่ใช่ละนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ละนะ เห็นไหม เด็กน้อยยังรู้เลย มันมีหลายแบบเหมือนกันนะ และแบบเนี้ยใต้ตีนใช่ไหม ใช่ไหม คุณเอาภาพนี้ไปคิดกับเจ้าใช่ไหมไปคิดกับพ่อแม่ใช่ไหมไปคิดกับผู้มีพระคุณใช่ไหม คนละอย่างนะเจตนาคนละอย่างนะครับ เขาไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วเหยียบย่ำคุณเลย บางทีคุณมโนเองด้วยซ้ำนะฮะ สิ่งดีๆสิ่งงามๆดีหมดนะขอโทษอะไรเนี่ยไม่ต้องกราบเท้านะขอโทษพอนะฮะ ก็บางทีการสำนึกการแสดงออกด้วย ภาษากายนะและใจมันมาไง ขอโทษธรรมดามันไม่พอบางทีเรา คือถือว่าแมนจริงๆอ่ะ นะถือว่าทำผิดยอมรับผิดจริงๆอ่ะอันนี้ บางทีต้องเรียกว่าอ่า เรียกว่าไงเดีย คือคนทำได้นะ ทำไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าได้ทำแล้วหรือทำแล้วนะได้ทำนะ โอ้โหคนที่ทำอ่ะถือว่ายิ่งใหญ่เลย เออนะถือว่ายิ่งใหญ่ ถือว่าแบบใจคุณนี่สุดยอดมากเลย นะฮะแต่คนที่ทำไม่ได้ทำไม่ได้นะคือ ยังทำไม่ได้หรือ หรือมันมันติดมันค้างอยู่นะยังไงมันก็ยังทำไม่ได้ นะฮะ เยอะนะฮะภาพนะฮะสวยงามนะครับ อ่ะก็กลับมาเข้าเรื่อง กันอีกหน่อยนึง พอละเดี๋ยวยาวนะฮะ ให้ผมยังไงผมคิดอีกมุมหนึ่งนะว่าภาพนี้เห็นไหม ภาพนี้สรุปเลยนะ นี่แหละมนุษย์นะฮะและนี่คือสัตว์คือหมานะฮะ ก็ฝากไว้ว่าก็ขนาดหมายังรู้จักหมอบจากกราบนะฮะแล้วเราเป็นคนล่ะอายไหมอ่ะ นี่แหละคำสรุปนะครับช้าง ม้าวัวควายถ้านั่งได้หมอบได้กราบได้เนี่ยเราเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐกว่า ทำได้ไหมล่ะ อายไหมล่ะ คิดเอานะฮะแซะมาก็แซะกลับถึงไม่แซะกลับมันก็น่าคิดไหมล่ะ เห็นไหม มันก็น่าคิดไหม เออนะ อ่ะ ผมถึงแถมภาพอ่านี้เข้าไปไง กราบรถกูกตัญญูจริงๆอะไรเงี้ยโอเคฮะผมแถมสองภาพไป นะครับขอบคุณครับห้องการเมืองใต้ลิงก์นะ แค่นี้แหละ